เอาบ่อันละบ่
อืม
โอ้โหขยาวสิต่ำร้อยเปอร์เซ็นต์
ตามอีกแล้ว
ต่ำยังสัน มันหนีบได้เจ๊ นี่เท่าไหร่นะเจ๊
สี่หมื่น
อื้อหือ จะเอาขึ้นหรอวะน้อง
สองเอียวกันไว้ หาสี่ป่ะ
เอาเสียวจะขึ้นแล้วสิ
สามเอียวกันไว้ ตำตำหยังกัน หาสามสองก็ให้เพิ่นไป สองเอียวสามเอียวสามสอง ไป เปิดเบิ่งดูเจ๊ ที่มาหาจังมิด อืมมาหาสี่สอง
สี่หมื่นเลย
โอ้ยเสียแทงหา
หาใบหนึ่งบ่เจ้
อืม
หาสี่อีก
สองหมื่น
อืมติดโท ออกสิบเอ็ดไฮโล
หนึ่งสองสามสี่ห้าไป
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก จากหมื่นกว่าไอ้หาสี่อ่ะ
สี่หมื่น
สี่หมื่นครับ เต็งห
มา
เต็งหาสี่หมื่น
า
หาสี่แหม
หาสี่หกใบ
หาสี่หกใบไป
หนึ่งสอง
บ่ถึงหมื่นดอก
หมื่นเลยไป
สามสี่ห้าหก
มันมีแต่หกใบเท่านั้น
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม
ฟ้า
สี่สิบห้าสิบหกเจ็ด
ของเจใช่ไหมเจ๊
เออ
สิบแปดสิบเก้า
เนาะ
โอเคเลย
ยี่สิบ สิบสองสามสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสามสิบเอาหาสี่ไป หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ สิบสอง
อีกจังหน่อยกันนะหนาวเว้ย
สามสี่สิบห้าสิบ หกสิบเจ็ด
เออปิดสิได้
แปดสิบเก้าสามสิบสามเอ็ดสามสอง
บ่ได้ดอกมันฮ้อน
สามสี่สามห้าสามหกเจ็ดสามแปดสามเก้าสี่สิบ
ปิดปุ๊บนี่มันก็สิฮ้อนแล้วเว้ย
สี่หมื่นบ่เจ๊เอาไปสี่หมื่นนะ หนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ซื้อมาถือเองเถอะเจ้
สิบเอ็ดสิบสองสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดแปดสิบเก้ายี่สิบ
จ่ายก็แต่สี่หมื่นสี่หมื่น
เอ็ดสิบสองสามสี่สิบห้าสิบหก
ที่ก็ต้องแทงสี่หมื่นมัน ได้สิได้เงิน
เจ็ดสิบแปดสิบเก้าสามสิบ สามเอ็ดสามสองสามสี่สามห้าสามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้าสี่สิบไปครบ
มาถึงที่ละหมื่นอยู่นี่บ่ได้เงินจักเทื่อ
ได้อยู่มันได้น้อย
เสียก็เสียหน่อย เสียก็เสียได้หลายเด้อ
เต็งสี่ น่าสิอยู่
เอา นี่
มาเร็วเต็งห้าเอามาอีกดู
อืมไป
อืมเต็งสี่นี่ เดี๋ยว
ไปกลางหาตามนั้นนะ
สามสี่ห้า ต้องมีสี่ตัวหนึ่งละ อืมมันน่าสิมี ต่ำนะ อืม บ่ต่ำหรอก สี่สองเปิด
หาอีกตัว
สี่ละตัวแรก
อ่ะ มีแต่สี่ดี
สี่ บอกแล้ววันมีสี่
อืม
เสียรถเจ้าวะเนี่ย สี่หมื่นเจ้าอันบ่สองหมื่นข่อยหกหมื่นแสนสอง
แล้วเขากักจ้ะมาจากโอ้ยจะเอาเต็งจ้ะเจ้าก็มากัก
สามสี่ห้า
ข้อยเอาเต็งหามาเต็งสี่ มากักจังไดเจ้าเอาเต็งสี่เนี่ยมากักหาต่ำ
แม่น
หาต่ำข่อยจังมากักหาสี่ขึ้นให้
สามสี่ห้า
มากักจังไดที่แรกข่อยก็เต็งสี่เต็มเต็มนี่แหละแข็งๆนี่แหละ
หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าใบบ่เนี่ย เอาหกใบ
หกใบ
อันนี้เดี๋ยวมันสอนกันอยู่หกใบ เจ้าเบิดบ่
ไม่ต้องเก็บอ่ะ
อย่าง
หกสี่เฮ้ยหกสี่ของข่อยนี่หว่าเนาะ
แล้วก็จะเอาอยู่ บ่ตีหรอก
เก้ายี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสี่สาม สี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบหกสี่ จุงเบอร์นะจุงเบอร์
เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสี่สิบห้า
ไม่ดี
หกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาเสียไปยังฮะ
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสี่
แสนสอง
สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ แปดหมื่น
แปดหมื่น
ครบไป
อีกสี่หมื่น
มา
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเก้าสิบ สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ หก
เอา
เดี๋ยวกเอาคืนไม่นาน ไม่นงไม่นาน
เต็งสี่อีกแล้ว
เต่งแล้วนะ
ซื้อคนอยากอยู่
อยากได้อะไรก็เต่งไปเลย
ไอ้ค่ะว่าเจะต้องเฮ็ดของน้ำไว้ใกล้ๆแหนี่นะ มันเป็นยังไงนะ
พี่หนาก่อน สิไปสาวตึกอยู่แต่เขาไปเห็นห้องน้ำเออสิโจเฮ็ดห้องน้ำ
ไป ไปกินกับแฟน น้ำไหลมันได้เป็นเหี่ยวดู
สร้างสร้างห้องน้ำอยู่ อันนี้ว่าสิขันฮะ มันตู้เย็นฮะ โจเฮ็ดห้องน้ำมั้ง
ของน้ำคุณโต
มันอยากน้ำหนักเนี่ยแหละ
อืมน้ำมันไหลบดีแห้งเนาะ
ได้อยู่หังยังบ่พออยู่
ป้าไปติ่งสิ่งที่ก่อนนี้แท้ ยังไม่ใจ
เอาดูเด้นี่
นะ
เอาติ๊กสามไปเลย
สามบ่ กับหาสี่ มันทุกข้อวะเนี่ย
แม่นตัวเนี้ยนะ
อืม ไปตามสี่
ให้บันถามแหน่บันไดถามเพิ่นน่ะนะ
สามเอี่ยว
มันยังนี้
สามเอี่ยว สามเอี่ยวอยู่หกสี่
เขาขอยยังยังเนี่ย
หนึ่งสองสามสามเอียว
ของแก้ววันทูพอสามเอี่ยว
แล้วก็ติงสาม
อืม
ติงสี่ไปใส่ติงสาม
จะไปละ หกใบ
ต้องมีสี่ละตัวหนึ่ง
ออกตัวใดแล้วจังสิได้เงินตัวมือนะ
นี่ สิบใบเนาะนี่
สิบจังได
สิบใบยังไง
จักใบ
หกใบ
หกใบ
ห้าสี่หกใบ
ห้าสี่ติ
เอาอยากได้สิบเอาเอาคอยเพิ่มมาอีก
บอกข่อยคือจัง คือจังมันอวยมาสิ
เอาเพิ่มอีกสี่ใบสิบใบพอดี
บอกคือจังมันอวยมาสิมาสิติ
บ่ละเออ
ห้าสี่ติ
เออ เออ
ห้าสี่อันนี้หกสี่
เอาอยากได้สิบใบนะเอาไป
ไม่เอา
บ่เอาก็เอาข่อยเอาลงเติมอีก
เดี๋ยวแต่เถอะ
เอาเปิดบัดเนี่ย เต็มเต็ม เปิดขึ้นเห็นสี่กับหาแล้ว
จะเป็นหยังบักเงินบักว่าว่าก็หนีบทางมันน่ะติ
อ๋อเจ้าเฮ็ดแห้งเองเนาะ
บ่แม่นมันแห้งมันบ่อยู่
มันแห้งจังได
ของหนีบมันหน่อย
ยังนี่
ของเดียวมันหน่อยสิเปิดแล้วก็ ก็ยังสะขึ้นอยู่
หนีบสิเป็นหยัง
อันนี้ หาสี่
หาสี่หาสี่ เพิ่นอยากได้สิบใบข่อยเอาสี่ใส่เพิ่มขึ้นอีกสี่ใบเพิ่นเอาไปหกใบแล้ว
อ๋อ อืม อืม
เออเอาเปิดบัด หากับสี่ล่ะ หาสอง มันบ่ต่ำ
กินกันก่อนแย่ๆนะ
จักหมื่นสี่หมื่น
สี่หมื่น
สี่หมื่น
กินหมด
กินเบิดเรียบร้อย
อืม นี่ละ
ก็ยังได้เงินเต็งคืนอยู่ดอก
สามหมื่น
สี่บ่อยู่ว่ะ
สี่หมื่นคือบ่ คือบ่มีสามบ่
อืม เป็นกันกิน กินอยู่เดียวกับเมิดละวะนี้แม่บันทะเล อืมอืม
สี่ห้า
กินจำไม่เลือกเฟื่อ สามสามสี่
เอาสี่ห้าหก ลงให้ อันนี้ หนึ่งสองสามเนาะ
สองสามสี่
สองสามสี่นั่นน่ะ
เออสองสามสี่ สองสามสี่อยู่หกสูง เอาละบาทเนี่ย อันนี้ย่างละเท่าไหร่เนี่ย
สองหมื่น
สองหมื่นเนาะ
อย่างละสาวไว้
สี่ห้าหกไหลไปหกสูง สี่สามสี่สามบอกอันตราย เอาเลย มา หาสี่
นี้บ่ได้ตายเดี๋ยวมึง
หมดตามดอกเจ้สามโอ้สามมัดอีหลีว่ะสามกับเอียว เออ
แย่
เยอะ
เสียต่ำสามสองหมื่น
จะเต็งหาเขาไปเต็งสามตะกร้าหาสี่เขาไปเต็งสาม
เอา มันอยู่นี่โมเมนต์บ่ ไปเต็งหาได้ล่ะ
บ่
กัก
เจ้ามากากเจ้าเสีย
เจ้า จะจะเต็งหาเจ้าไปจะบริการหาสี่ติ ตรงหนึ่ง
อ้าวอันนี้สามสี่ห้า
กักหาซี่กับกักหาซี่ตัวหันตัวสุดท้ายเนาะ
มันน่าตบเลย
รอบแรกข่อยเต็งหาข่อยลงทุนเต็งหา
เอาแม่สามสี่ห้า
เว้ยเจ้าก็เว้าง่ายให้ข่อยทุกรอบเลยแหม เดี๋ยวเบิ่งข่อยสิไล่ตัวเสียบัดนี้
รอบล่าสุดนะเราเอาไปยัง
ข่อยสิไล่ตัวเสีย ข่อยเสียนี่สองหมื่นเป็นแปดหมื่นแม่นบ่ แปดหมื่นเนี่ย ตัวนี้เจ้ามากักสี่สามเนาะเจ้าต้องซ่อมให้ข่อยสองหมื่นแม่นบ่ ข่อยซ้ำข่อยเสียหกหมื่น
หกหมื่น
อืม เสียหกหมื่น สองหมื่นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบอ่ะสี่หมื่นหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เป็นเงียวก่อน
เจ็ดแปดเก้า
หนาว
เดี๋ยวมันจะเดี๋ยวมันเงียวก็ได้แล้ว
สิบสิบเอ็ด สองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบอ่ะเนี่ยหกหมื่นเนี่ย มีตำเอียวบ่เหรอของเพิ่นบ่มีได้เนาะ
บ่มีมันมีเราเองก็สามกับสี่
เพิ่นอยู่กักสี่สามข่อยเต็งห้า ตัวสี่สาม สามสี่ห้า
สี่เปอร์สี่
สามตำสี่ตำกับบ่มีนะ
เจ๊เจ๊เท่าไดละ
ฮะ
เท่าไดละ
สาม
อืมเอาผู้ใบทำ
เอาทำไม
นี่ ไปอีกดีบ่ แลนดิ
ได้ด้วย
ลงเลยเด้อ อย่าเปิดเลนเด้อ อย่าไปแลนเบิดเดียว ไป
ลูกยังว่าจะสิถือ
ยังให้
สาว
สี่ห้าหก ไป ทำสาม ทำสามไปอยู่สามสี่ห้า
หกสูงจังไว้สาวติ
สองหมื่น สองสามสี่เนาะ
เต็งหก
อุ้ยสองสามสี่ตาก้อนหนึ่ง ตาก้อนออกหาหาสามเดียวเนาะ อ่ะเต็งหกไปเก่งแต่
เต็งหกก็ไปเต็งอย่างดีว่ะ อ่ะกากสามต่ำนะ
กักสามต่ำ มันอยู่หาสาม สองสามสี่ สองสามสี่ไปอยู่หกสูงเหมือนเดิม ต้นหาสามกันแล้วกันเลย ต้นหาสามสองสาม ตามนี้นะ เบิ่งนะเจ๊
มาโดด
เฉลย
ตาโดดเจ้า
เจ้าบ่เจ้ามือบ่
เรียบร้อย
เจ้านี่แหละ
คันถือบ่เดทแสดงว่าเปิดแทง
เจ้าละช่วยแล้ว สี่กับหกอะ โอ
สิบเอ็ด้
หกสี่เอี่ยว
มาเสียเต็งหก
ตายเอาสิบเอ็ดมากินกัน กักหาสามก็บ่ได้
แจจะทำอยู่ตัวนี้
โอ
กักสอง้สี่ยังดี จักหมื่นสองหมื่น
เก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ด
จักหมื่น ถ้าแต่เสียสองหมื่น เดี๋ยวหมื่นนี้แน่นอนนะ
ออกสิข่อย
ไป
อีหยังวะเปิดเห็นหกกับสี่เป็นของข่อยว่าแต่แม่
เก็บเป็นหามาเนาะ
ยังมีเอี่ยวอยู่
รอ
สิบ จักหมื่น
จิ้มอ่ะ
แปดหมื่นรวมเบิด
สี่แล้ว อ่า
แม่นอยู่ติ จังหวะนั้น
ไม่เป็นหกเลยติ
นับเบิ่งวะ จำบ่ได้ก็นับดังๆให้หมู่ฟังนำในแม่เนาะสิได้นับซอย
เออนับดังๆเอานับไหม นับดังๆ
หกหมื่น เจ็ด
แปดมาไปครบ
เออนับดังๆได้ไหม
สิจำซอย
สิจำซอยว่าแม่นหยังหรอกออกเสียงแน่
บ่
อุ้ย
เอาเป็นของน้ำดูแล้ว
เสียเอาไปสีดอกมัน จะสีดปวก มันอาจจะบ่มากก็ได้มันเหม็นมันหรอก
แต่ว่าเนี่ยามเมื่อคืนมันบ่ออกบ่
บ่
เอามาดู
มันบ่เห็นหู
แนวนี้มา
มันบ่ออก
มันบ่เห็นหง
เปลี่ยนกันออกยามคืนยุงออก
หาสาม
<laughs> ยามกลางเว้นแมงอันนี้ออกกับแมงบ้าน
ไปค่ะโคตร
อืม บ่สามก็เอี่ยวละตา สามต่ำ กักสามต่ำ
มากากหกสี่ อืม
ได้เล่นมากักสามตำอันนั้นนะมะหกสี่กับหกสูงอ่ะ
หก
นี่เปิดบัตร
โชคดีจังเป็นของเจ๊
สามสามเอี่ยว
น่ะหกสี่สามตายหมดเจ้า
โอ้ตายแล้วบาทเนี่ย
แก้ว
โดนหกสี่กับหกสูง
สองสามสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
อันนี้ขึ้น สี่สามถึก
ยี่สิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบไป
คอยติ่งยังเหรอที่แรก
เต็งต่ำล่ะ
แม่นติ่งตามอยู่ตี
เต็งต่ำนี่ก็เอาขึ้นมาใส่เต็งหก ก็มากากหกสี่
แม่นอยู่แล้ว
แม่น แม่นติ่งตามอยู่ตี
ว่าต่ำกับสามเนื้อ
แม่นคอยติ่งสามตี
เต็งสะเต็งต่ำ
ติ่งสามไอ้ติ่งต่ำบ่
เออ
แม่นอยู่ติ
แม่น
อ่ะเดี๋ยวค่อย
แม่นไปทายเอฟซีเด้
เออเดี๋ยวค่อยจะก่อกล้องมันนะ อ่ะ นี่กักสามต่ำ เดี๋ยวค่อยซ้อมให้อีก หกหมื่น หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสามสิบสามเอ็ดสามสอง สามสามสี่สามห้าสามหกสิบสามแปดสามเก้าสี่สิบ สี่เอ็ดสี่สองสี่สามสี่สี่สี่ห้าสี่หกสี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้าห้าสิบห้าเอ็ดห้าสองห้าสามห้าสี่ห้าหกห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้าหกสิบเอาครบเนี่ย กักหกสี่ กดหกสี่วันนี้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกใบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปด เก้ายี่สิบ เอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสามสิบครบ
หกสูง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสองสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบสองหมื่นหนึ่งสองสาม สี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด สองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบสี่หมื่นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสี่สิบห้าสิบหก เจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบอ่ะหกหมื่น
เรียบร้อย
ข่อยเต็งต่ำอีหลีจิติ
เต็งต่ำเดี๋ยว